ใช่ทุ่มหนึ่งเชี่ยแล้วแล้วสอจอเขารอกูอยู่ปะวะ
ยินดีต้อนรับ
ขอบคุณบูลด็อกครับ ไม่มีสอจอยังไม่มา รอเขาทักมาก่อนแสดงว่าเขายังไม่ว่าง ไล่โบมันรู้ได้ไงว่ากูอยู่เข้ามันตีไว้เชี่ย ยังไม่ได้เปิด stream แม่งลงมาเฉยกูงงเลย สวัสดีครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับ บอดึงพี่เลยบอ เออ บอดึงพี่เลย
ยินดีต้อนรับ
เอ็นเทมีเฮนจะตีตอรี่ดาราไหมพี่อดใจรออยู่โอ้โหเชี่ยมือมันเพิ่งเปิดไม่ถึงเดือนนะเว้ยใจเย็น ไอโบ นี่
ฮะ
คือถ้ามึงทำอันใหม่อ่ะ
ครับพี่
ทำต่อจากทำตรงนี้เลยก็ได้แล้วก็แบบก่อร่างสร้างอะไรให้มันแบบเชื่อมเชื่อมกันให้มันใหญ่ๆอ่ะ
เอาตรงนี้เหรอพี่
เข้าใจปะ เออเพราะว่าอันนู้น
ไม่เอาตรงสองจุดศูนย์นะใหญ่ดี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตรงนี้ดีกว่า มัน feel feeling มันตรงนี้มันก็ได้อยู่แล้วไง
เอาตรงนี้เห รอ
get ปะ และอย่างหนึ่งคือตรงนู้นอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่มีหลังคาแล้วแบบพื้นที่จอดรถมันก็แบบไอ้เหี้ยไม่คิดว่าคนจะใช้เยอะขนาดนี้เข้าใจปะแล้วมันแออัดชิบหายเลย
อ่าโอเคพี่
ถ้าเป็นในนี้คือมันยังแบบได้
ไม่แล้วพี่ไม่แบบ
feel หน่อยเข้าใจปะมันมี
เดี๋ยวพี่จะทำเลเวลล่างอีกอันหนึ่งใช่ไหมล่ะพี่พี่ไม่ลองขยายเลเวลไปสองที่ก่อนละว่าแบบแบบ มันมันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยพี่จะได้ไม่ต้องทำใหม่ด้วย
คือทำใหม่มึงคิดตังค์กูเพิ่มไงใช่ปะล่ะ
เยอะ
ใช่ปะล่ะโถ มันก็อันนี้ก่อนลงอันนี้ก่อนอยากดูอันนี้ด้วยทำอันนี้ด้วยพี่ว่า
เอออันนี้
feel นึงก็ได้เดี๋ยวพี่อนุเอาอนุพี่ไปทำทำกิจกรรมอย่างอื่นแทน
อ่าโอเคนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรึกษาพี่ยูก่อนนะพี่เรื่องเนี้ย
เออคือขอ base เดิมจากตรงนี้แล้วก็เพิ่มให้มันใหญ่กว่าเดิมเข้าใจปะ
อ่าเข้าใจครับ
เออแล้วก็เลเวลล่างด้วยขนาดนั้นอะ
โอเคครับ
โอเค
ส่วนส่วนแฟชั่นอะไรเหมือนเดิมตามที่คุยนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
เอาแบบเอาน่ารักหรือเอาสมจริง
เอาน่ารัก
โอเคครับ
โอเค ก็ไม้กวาดไม้ก็เป็นไม้กวาดอะ มีดกับพู่กันอะไรเงี้ยออกแนวเวทมนต์อะไรนะผีผีฮาโลวีนอะเออ
ได้พี่ ได้ครับ
เฮ้ยเอาแฟชั่นบนหัวให้พี่อันเดี๋ยว
โอเคพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วมึงมึงรู้ได้ไงว่าพี่เข้ามาในนี้วะ ที่ Multiverse มีศึกปะทะเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง
เออได้ยังพี่
ไหนอะ
ในตัวพี่อะได้ยัง
ได้ละ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ผมอยู่ในมันติอยู่แล้วแล้วชื่อพี่ขึ้นมา
อ๋อเหรอมึงรู้ได้ไงชื่อพี่ขึ้นมา
แมนแมน เอามันมันเห็นไงพี่
อ๋อโอเคไม่พี่
สายสายตาผมยาวไกล
พี่เข้ามาจะดูเรียเซนกับใจเกเรด้วยแต่เรียเซนแม่งไม่อยู่ในเมืองไอสัตว์เจี๊ยกูปั่นแม่งก่อน
เยอะ โอเคครับ
มึงดูดิมึงดูใจเกเรเขาเต็มสูบขนาดไหนอะ
พูดน้อยมันเลย ยิ่งไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเราเว้ย
เข้าแถวดิเข้าแถวดิใจเกเรเข้าแถวดิเข้าแถวแบบยืนแบบเท่ๆดิเร็วเร็ว
โอ้ยไม่มีโอ้โห
เร็ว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 
มีแต่วงกลมอ่ะวงกลม วงกลม
พี่หายผมทำอะไรแล้วเนี่ยพี่ดำ
ไม่วันนี้ก็ไม่ได้ลานลานบินกันลานฮอไงลานฮอลานฮอลานฮอ
อ้าวไปลานฮอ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 
แจกของเหรอ
อันนี้ปั่น
แจกของแจกของ
ไม่แจกไม่แจกไม่มีแจกอะไรทั้งนั้น
เป็นคนละตัวเป็นคนละตัว
เป็นคนละตัวพี่
มึงจะขี่ไปเที่ยวน้ำท่วมเหรอไอ้ทอม
เกิดผมแล้ว ใกล้ถึงวันเกิดผมแล้วมันเกิดกุมภาใกล้แล้วนะ
วงเรื่องเลย
เดี๋ยวโ
<laughs>
เฮียมีวงกลมด้วยเหรอ เฮียมีเป็นวงกลมด้วยเหรอ
ดูพี่รับกองไฟ กูโดนทิ้ง
ปั่นก่อน
ยินดีต้อนรับ
โอ้โห
ไปพี่แรงไป
โอ้
เอาที่พูดความในใจให้นะเนี่ย แล้วคือเราเราเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยเอาแบบเต็มที่เลยขอแบบมันๆ เอาดิ
เล่าเลยเล่าเลยใครคน
เราเลย
เล่าเล่าเลย
ได้เปรียบไหมเนี่ยนี่เรียวเซนไม่อยู่เลยได้เปรียบไหมเนี่ยได้เปรียบไหมเนี่ย
เป็นต้องเป็นเจ้าตัวพี่
หายอยู่เปล่า จะหาย
ไม่น่าอยู่
ขอบคุณแฟรงเกอร์ครับเดือนที่ห้า
อะไรก็ได้ลูกอยู่ใน
ไอ้ไอ้ไฮมาแล้วไอ้ไฮ
พี่ไฮเล่าให้
พี่ดำพี่ดำเรียก
ต้อนรับ
เล่าตั้งแต่ต้นเลยหาย
ไอ้ไฮเลย
พี่ไฮ
ไปดิไปดิ
เออ วิ่งวนเป็นเมนเลยเว้ย
เฮ้ย
เรื่องราวเป็นไงเรื่องราวเป็นไงอะ
ไฮพี่ดำเรียก
ไม่มีอะไรพี่แซงงัดร้าน
แล้วแล้วคือทำไมเขาถึงไม่เข้าเมืองอะ
ก็เขาบอกเขาบอกแล้วว่าเขาไม่อยู่พี่
อ๋อ
ไม่แต่เขาบอกว่าเขามีสิบกว่าคนเขายังบอกเลยเขาบอกว่า
ไป meeting กันเขาบอก แต่เขาจะเข้ามาประมาณสิบกว่าคน
อ๋อก็เลยไม่ได้ตีกันแล้วพวกเราเข้ามาแล้วพวกเรามันอยู่ทำอะไรเยอะแยะไม่เสียเวลา
นั่นสิ
เพื่อเจอพี่
ก็พร้อม
เผื่อได้ชนนะพี่
ไม่เจอไม่เจอหรอก
ไม่เจอก็ต้องอยู่ครับ
เดี๋ยวไว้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  เดี๋ยวไว้ถ้าสมมติวันที่ตีกันเดี๋ยวพี่เข้ามาดู แต่วันนี้เดี๋ยวนี้น่าจะไม่มีดูทรงละ
พรุ่งนี้น่าเขาน่าจะมาแล้วล่ะครับผมว่า
ขอบคุณมาสุครับเดือนที่สิบเอ็ดครับ
เอาไม่
เฮียทอง
แตกบอกเลย
คุยเหรอดึงมาคุยดึงมาคุย
ไม่มีไม่มีเขาไม่อยู่เขาไป meeting ไง
เขาบอกมีสิบกว่าคนพี่เขาคงไปไม่หมดมั้งใครจะไป meeting กันสี่สิบกว่าคน
ลอง search ชื่อแม่งดิ
เขายังบอกนะว่าเหลือสิบเหลือสิบ
อันนี้พี่มาเพื่อใส่ใจเหรอพี่ดำ
ใช่ใส่ใจล้วน
แต่จริงๆผมไม่รู้หรอกพี่ว่าว่าเขาไป meeting หรืออะไรอะพี่
ๆไม่มีใครอยู่เลยวะ
แบบผมไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะว่าเขาไป meeting กันอะ ผมก็เลยต้องมาเตรียมพร้อมกันพี่
แฝะแฝะเขาหรือเปล่าอันนี้
ไม่พี่ก็แบบก็ตามในเนี้ย
เข้าใจ สู้ๆวันไหน
ใช่พี่ผมก็ต้องเตรียมพร้อมกัน
วันที่ตีกันเดี๋ยวพี่เข้ามาดูแล้วเจอกันทุกคน see you
ครับชิว
ครับ
พี่
ครับพี่
ในที่สุดเรียวเซ้งกับใจเกเรมก็ตีสักที เออว่าไง
เอาตายเลย ผมหยอกเล่นพี่
ไอสัตว์เอ้ยกูชุบตัวเอง
บอกว่าคราวที่แล้ว
เฮ้ยชุบกู
พวกเราเขายังไม่ได้คุยเลยนะครับ
เอาพี่
ยื่นเลย
อันนี้ผมต้องชุบพี่ไปเนี่ย
ชุบกู
เองไม่เป็นนะพี่
พี่ไม่มีเมนูอ่ะพี่
ชุบตัวเองนะ
โอ้ my god
เอ้ยบอกเลยกระเป๋าขอเอดีคืนด้วยนะ
แอดมินไม่มีเอแอดมินปะเนี่ย
ผมชุบเอดีดำมาพี่
ไอดอล
ไม่ก็ต้องขอไอ้ดำก็สองพันอ่ะ
ตื่นไอ้ตัวตัวตัวนี้ชุบตื่นไว้เลยนะตัวนี้ชุบอ่ะมือหนักจัด
พี่ชุบตัวเองไม่ได้พี่บินได้อย่างเดียว
ห้าสามครับพี่ด
เลขอะไรนะ
ำห้าสามพี่เอดีดำพี่
ให้แดงเอาไป
เว้ย
โอ้โห ขอบคุณครับ
เข้าแก๊งครับ
ซียู
พี่ยูครับ
พี่ยูครับ
นายกชุบตัวเองไม่ได้
ผมรียกพี่
นายกชุบตัวเองไม่ได้ใกล้เฮียมันไม่ใส่ให้กูอ่ะกูชุบไม่ได้เนี่ย ไม่แล้วสอจอทักมานี่คือยังไงเนี่ย เลยเวลาแล้วนะครับ คือเหตุเกิดจากอะไรไม่รู้แต่ผมตามมาจาก TikTok เห็นใจเกเรกับเรียวเซนซัดกันหน้าแลนเขียวด้วยความดุเดือด แต่เข้ามาวันนี้มันไม่ได้ตีกัน งง อุตส่าห์จะมาดูโนหนึ่งกับโนสองหวดกันสักหน่อย ว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่ง เศร้าเลย ฟรีเลยงานนี้ ใครจะเป็นที่หนึ่ง ใครอยู่มันติบ้างวะ ใครอยู่มันติอยู่ในช่องกูบ้างวะเรียวเซนเลยใจเกเรเป็นเบอร์หนึ่งวะ ฮะคนดู ไอ้เหี้ยลาย skin มันก็เล็กเล็กมีดโอเวอร์เนี่ย X เบอร์หนึ่งถูกต้องครับ อันนี้ผมว่าพูดดีนะ มันมีแก๊งไป meeting ช่วงนี้แก๊งเขาไป meeting กันเยอะมั้งผมว่านะ แบบว่าฮิตอะ ฮิตไป meeting กัน มันเป็นช่วงแห่งการพักผ่อนหย่อนใจ
เจอตัวหนึ่งเจอตัวหนึ่ง
ขอบคุณเทเลทับบี้ครับเดือนที่ห้า สอจอเบี้ยวนัดเราอ่ะคนดู เมื่อกี้เขาบอกว่าเจอคนหนึ่ง ไหนวะ เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ใช่เฮ้ยกูไม่ใช่ กูไม่ใช่กูไม่ใช่
พี่ตกใจอะดิ สีมันใช่ไงพี่
โทษที
พี่เปลี่ยนสีขาวดีกว่าทั้งนั้นนะ
โอ้โหไอ้เหี้ย เข้ามาไอ้ไอ้นี่เพชรละไอ้นี่เพชรละคือแม่งสดจัดแม่งเข้ามาคนเดียว
จริงจริงครับพี่ไม่รู้เห็นอะไรหรือเปล่าเลยเข้ามาเนี่ย <laughs> ไม่
เหี้ย เสียสีสูตรหมดเรียวเซนทำอย่างนี้ได้ยังไง เป็นถึงสีดำน้องเอ้ย
ไม่มีได้ไงอ่ะห่อมันเตรียมห่อไว้ห่อมึงแล้วไอเดฟมึงไม่มีได้ไงวะเนี่ยเอาไปดิมึงเป่าแร่เพื่อน
ไปแล้ว บอกสจเลยเวลาแล้วนะครับ สจไม่ตอบเราเลย พี่ปลอมตัวเป็นเรียวเซนดิที่เดี๋ยวก็เป็นเรื่องมันไอ้นี่เขาอีก ชิบหาย